อันนี้น้องต้องใจ พี่ต้องตา ยาย ตั้งใจ พี่ต้องตา เฮ้ย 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 ตั้งใจพี่ตั้งตา ฮะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย พี่น้อง พี่น้องแฝด น้องแฝด อ่า เราก็มาดูน้องแฝดครับ พี่น้องตั้งใจ พี่ต้องตา อันนี้พี่สาวเขา พี่สาวเขา โอ้ยสาวจะตัวใหญ่มาก ตั้งใจ ตะกะตืดตืดตืด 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 เอ้ พี่สาวเขา พี่ตั้งตา พี่ตั้งตาหยอกน้อง เออ โอ้ย ต่อยมวย เออ ต่อยมวย เฮ้ย Hello baby baby ต่อยมวยแล้ว โอ้ ต่อยมวย อ่ะ ยีราฟ Hello baby baby ทำไมตัวใหญ่จัง baby พี่ตั้งตาน้องตั้งใจ โอ้ยต่อยมวยแล้ว โอ้ย นักมวยนี่เหรอ อ่า บ็อก boxing boxing โอ้ย พี่ตั้งตา เฮ้ย ตั้งใจ อืม อืม พี่ตั้งตาน้องตั้งใจ เอายีราฟ เอาไปยีราฟ หนึ่งวันกับการดูลูก เลี้ยงลูก วันวันไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เออต่อยมวย มัดซ้าย พากันออกกำลังกายครับ มัดซ้ายมัดขวา ไปเลยครับ นี่ก็จะให้กินนมแม่อย่างเดียวครับ แล้วก็ไม่ได้ให้อะไรเสริมเลย หกเดือนก็ค่อยค่อยให้กินข้าวครับ ตอนนี้ก็เริ่มพลิกคว่ำได้แล้วนะครับไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ อี อืม พี่ตั้งตาน้องตั้งใจ น้อง น้องตั้งใจ โอ้ยเยอะ โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะ โอ้ยเยอะ โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะ อุ้ยใครไปเปิดหน้าอกโชว์ลูก เฮ้ยอ๋ออ๋อ อ๋อ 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 ตั้งใจอยากคุยอะลูก เปิดหน้าอกโชว์ เดี๋ยวผู้บ่าวมอง ไอ้ยอ ไอ้ยะยะ โอ้ยนักมวย พูดไม่ได้จะต่อยอย่างเดียว โอ้โอ้ ดูจับแก้ม ไปแอบจับแก้มน้อง คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ่ายยาวหน่อย กดติดตามกดไลค์ให้น้องด้วยนะครับ แอบมองกล้องด้วยว่าจะจบคลิป แอบมองกล้อง น้องตั้งใจแอบมองกล้อง ว้าย พี่ตั้งตาก็ต่อยมวย โอ้ยดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิก ว้าย เอ๊ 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 พี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยนะบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย พี่ตั้งตาบ๊ายบายตั้งใจบ๊ายบาย